เรื่องแฟลบแจ็คเนี่ยครับเป็นการ์ตูนตลกเสียดสีสังคมที่ภายนอกเนื้อหาดูไม่มีอะไรมากดูผ่านๆอาจจะเป็นเหมือนการ์ตูนผจญภัยตลกทั่วๆไปแต่ถ้าใครได้ดูจริงๆหรือกลับมาดูตอนที่โตแล้วจะพบว่ามันเป็นการ์ตูนที่จิกกัดและล้อเลียนสอดแทรกประเด็นทางสังคมตลอดเวลาทั้งความเหลื่อมล้ำการดูถูกคนการตัดสินคนจากภายนอกและอีกมากมายแต่หนึ่งในตอนที่คนหยิบยกและเห็นตรงกันว่าเป็นตอนที่มีเนื้อหาหนักที่สุดในเรื่องก็คงไม่พ้นตอนที่มีชื่อว่าคนักเกิลกับปัญหาที่น่าตลกของเขาโดยเรื่องราวของตอนมันจะเริ่มมาที่สองคู่หูกัปตันคนักเกิลและแฟบแจ็คที่ค้นหาลูกอมตามถังขยะอีกตามเคยแต่ครั้งนี้มันต่างไปจากทุกทีเพราะเปเปอร์มินแลรี่เจ้าของบาร์ลูกอมดันเอาถังลูกอมมาวางไว้แทนที่จะเป็นถังขยะซะงั้นทำให้กัปตันรีบบอกกับแฟบแจ็คให้เขารีบเอามันไปที่ปลอดภัยหรือก็คือหาที่ซ่อนนั่นแหละเพื่อที่ทั้งคู่จะได้กินลูกอมกันแต่ด้วยความเห็นแก่ตัวของกัปตันเขาเลยให้แฟบแจ็คกินแค่ชิ้นเดียวพร้อมหาสารพัดเหตุผลมาอ้างเพื่อทำให้ตัวเองดูดีอย่างบอกว่าถ้าแฟบแจ็คกินขนาดนี้แบบที่เขากินอยู่มันทำให้แฟบแจ็คเป็นหวัด candy ก็ได้แต่สุดท้ายพอเห็นแฟบแจ็คคะยั้นคะยอขอกินอีกกัปตันก็เลยให้ไปอีกชิ้นจากนั้นก็เริ่มซัดลูกอมต่อช่วงแรกๆเขาก็เริ่มมีอาการเมาขึ้นมาเล็กน้อยต่อมาอารมณ์ก็เริ่มแปรปรวนไปมาทั้งโกรธเป็นฟืนเป็นไฟทั้งร้องไห้ฟูมฟายจนในที่สุดวันต่อมาลูกอมก็หมดถังแต่ถึงลูกอมจะหมดแล้วความรู้สึกของเขามันก็ยังไม่หายไปเขายังอยากที่จะกินมันอีกและเริ่มบ่นพึมพำว่าอยากกินลูกอมซ้ำไปซ้ำมาพร้อมร่างกายที่เริ่มมีอาการสั่นเล็กน้อยด้วยความเป็นห่วงแฟบแจ็คเลยพากัปตันไปหาดร.บาร์เบอร์หมอประจำท่าเรือให้ช่วยดูอาการให้แต่ก็ดูเหมือนอาการของเขาจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะกัปตันเริ่มมองเห็นภาพหลอนอย่างมองเห็นสิ่งรอบข้างเป็นลูกอมจนเผลอทำร้ายแฟบแจ็คขึ้นมาหมอเลยวินิจฉัยได้ทันทีว่ากัปตันเป็นโรคที่มีชื่อว่าโรคลูกอมเน่าจากนั้นก็เตือนเรื่องที่กัปตันต้องรีบรักษาไม่งั้นตัวเขาก็จะเน่าจากข้างในซึ่งก็เหมือนความโรคจิตของหมอก็จะกำเริบด้วยเพราะตัวเขาก็ไม่เคยเจอเคสแบบนี้ทำให้เสนอวิธีการทดลองผ่าตัดด้วยวิธีการประหลาดๆแน่นอนแฟบแจ็คก็ไม่มีทางยอมขอเปลี่ยนไปใช้วิธีอื่นแทนที่ไม่ใช่การผ่าตัดพวกนี้นั่นคือการบำบัดคนักเกิลจนกว่าตัวเขาจะเลิกติดลูกอมหลังพาเขาออกมาข้างนอกสักพักอยู่ๆกัปตันก็เริ่มพูดโน้มน้าวทำเหมือนว่าตัวเองหายดีแล้วด้วยความใจอ่อนของแฟบแจ็คเลยเผลอปล่อยกัปตันออกมาทำให้เขาไปก่อเรื่องต่ออีกพอตามจับตัวกลับมาได้เขาก็มา step เดิมอีกรอบคือพยายามเหลี่ยมแฟบแจ็คด้วยเหตุผลต่างๆและในที่สุดเขาก็หลอกแฟบแจ็คได้อีกครั้งแต่ว่าครั้งนี้ที่หลุดออกมาอาการเสพติดของกัปตันมันก็จะดูหนักข้อขึ้นเรื่อยๆเพราะเขาทั้งขโมยปล้นหรือแม้แต่ยอมเป็นขอทานเพื่อได้ลูกอมมาโดยไม่สนวิธีการไหนซึ่งแฟบแจ็คที่กำลังตามหาแล้วเห็นสภาพกัปตันไปแบบนี้เลยไปหาที่พึ่งสุดท้ายนั่นคือบับบี้วาฬที่เป็นเหมือนแม่เลี้ยงของเขาในตอนแรกเธอก็ตกใจว่าคนักเกิลเป็นอะไรแต่พอได้ฟังที่แฟบแจ็คพูดก็ทำให้เข้าใจสถานการณ์ขึ้นมาบ้างเธอเลยใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยการจับกัปตันมัดกับไม้ที่ดึงออกมาเพื่อให้เขาได้ล่องลอยไปตามทะเลจะได้มีเวลาคิดและได้อยู่กับตัวเองต่อมากัปตันที่อยู่กลางทะเลก็เริ่มเห็นภาพหลอนขึ้นมาอีกครั้งเพียงแต่ครั้งนี้มันต่างไปเพราะภาพพวกนั้นกลับเป็นภาพชวนขนหัวลุกไม่ว่าจะเป็นดร.บาร์เบอร์ที่พูดย้ำไปมาถึงเรื่องการผ่าตัดเปเปอร์มินแลรี่ที่พูดแต่คำว่าลูกอมและสุดท้ายแฟบแจ็คตัวยักษ์ที่ทำการกรอกลูกอมใส่ปากเขา เมื่อรุ่งเช้ามาถึงแฟลบแจ็คกับบับบี้ก็ได้เห็นเขาอีกครั้งโดยที่กัปตันก็ดูเปลี่ยนไปเล็กน้อยและเพื่อพิสูจน์ว่ากัปตันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆไม่ได้เหลี่ยมเหมือนที่เคยทำแฟลบแจ็คเลยพาเขาไปที่บาร์ลูกอมพร้อมฝังมาให้เขา1เม็ดปรากฏว่าการบำบัดครั้งนี้ไม่ใช่แค่เขาเลิกติดลูกอมเท่านั้นแต่ตอนนี้เขาก็ยังเกลียดมันเข้าไส้ด้วยจากนั้นก็ปลุกระดมคนที่อยู่ในบาร์ว่าลูกอมมันคือภัยร้ายมันแย่แบบนั้นแบบนี้แถมพูดต่ออีกว่าตอนนี้ตัวเขาเหมือนได้เกิดใหม่แล้วพร้อมย้ำคำเดิมใส่หัวทุกคนว่าลูกอมคือต้นเหตุของความทรมานพอคนในบาร์ได้ฟังจนจบเลยยกย่องให้กัปตันเป็นผู้นำจากนั้นก็ทำตามสิ่งที่เขาพูดคือการกำจัดลูกอมในร้านทั้งหมดถึงแม้แลลี่เจ้าของบาร์จะพยายามห้ามแต่ก็ดูเหมือนมันจะสายไปแล้วเพราะลูกอมทั้งหมดในร้านก็ถูกลูกค้าพากันหยิบแล้วจับโยนลงทะเลแฟลบแจ็คที่ได้แต่ยืนดูเหตุการณ์ทั้งหมดก็ใคร่ครวญขึ้นมาว่าเขาก็แค่อยากได้กัปตันคนเดิมคืนมาแต่กัปตันก็จะมาเฉลยทีหลังเรื่องที่เขาไม่ได้ทิ้งลูกอมไปเปล่าๆและก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากขนาดนั้นซึ่งตอนก็จบลงด้วยทุกอย่างกลับเป็นปกติและแฟลบแจ็คก็จับเขามัดกับเก้าอี้ตัวเดิม สำหรับเนื้อหาในตอนนี้สิ่งที่มันจะสื่อก็ตรงตัวง่ายๆเลยครับว่าอย่ากินน้ำตาลมากเกินไปมันไม่ดีต่อสุขภาพ โอเคจบคลิปได้ หยอกเล่นถ้าผมตีความจริงๆคือมันล้อเลียนการติดลูกอมว่าเป็นเหมือนยาเสพติดหรือการเสพติดอะไรสักอย่างมากๆพอของขาดก็จะเริ่มทนไม่ไหวจะเลิกก็เลิกไม่ได้ทำให้ต้องหาทางบำบัดจนกว่าจะหายดีและก็ครอบครัวมาช่วยกันรักษาเพื่อให้กลับมาเป็นปกติ ฮะยังไม่ลึกพอเหรองั้นเอางี้มันก็ยังมีประเด็นช่วงตอนจบที่น่าสนใจอย่างในตอนจบที่คนักเกิลก่อตั้งตัวเป็นผู้รู้แจ้งที่อวดอ้างทำเป็นเข้าใจสัจธรรมของชีวิตและบอกกับทุกคนว่าลูกอมมันแย่อย่างนู้นอย่างนี้แต่สุดท้ายก็กลับเป็นตัวเขาเองที่ติดมากกว่าใครแถมพร้อมหลอกทุกคนเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการนอกจากนี้ยังมีพวกคนในท่าเรือที่หูเบาจัดๆที่อยู่ก็สนับสนุนกับเชื่อใครก็ตามที่กล้าลุกขึ้นมาเป็นผู้นำและผู้ถูกใจตัวเองจนไม่ได้ไตร่ตรองคำพูดแสนหวานพวกนั้นหรือตั้งคำถามต่อคำพูดต่อจุดประสงค์ที่แท้จริงของคนพูดเลยและแย่กว่าคือนอกจากเชื่อคำลวงพวกนั้นโดยไม่ตั้งข้อสงสัยยังพร้อมพาคนรอบข้างที่ไม่เห็นด้วยซวยไปอีกคนอย่างเจ้าของบาร์เปเปอร์เมนแลลี่ที่เสียหายไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้กับค่าลูกอมแต่เชื่อผมเถอะว่าวันต่อมาคนพวกนี้ก็กลับมานั่งกินลูกอมในบาร์ต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดีซึ่งก็เหมือนชีวิตจริงของเรานั่นแหละที่บางทีเราอาจจะหลงกับคำพูดสวยหรูแสนหวานของใครบางคนที่ดูดีมากๆจนคล้อยตามไปแบบที่ชาวเมืองเป็นก็ได้โดยที่ไม่ได้รู้ตัวไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีหรือไม่ได้คิดถึงเบื้องหลังของคำพูดเหล่านั้นทำให้สุดท้ายเราก็อาจจะกลายเป็นแค่เครื่องมือที่เขาหาผลประโยชน์เฉยๆหรือกรณีที่แย่สุดคือเราเป็นส่วนหนึ่งของการทำร้ายคนอื่นที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรในแบบที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำพอถึงจุดนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าทำไมลูกอมมันดูสำคัญขนาดนั้นแล้วถ้าไม่กินสักวันมันจะเป็นอะไรไหมก่อนจะตอบคำถามนี้เราต้องเข้าใจบริบทในจักรวาลของแฟบแจ็คก่อนว่าลูกอมพวกนี้เนี่ยนอกจากกินเพื่อความบันเทิงและการเสพติดแบบที่ผมเล่าไปมันก็ยังสามารถใช้แทนอาหารหรือแม้แต่ไว้สร้างบ้านก็ยังได้โอเคถ้านั่นมันยังเน้นย้ำความสำคัญของลูกอมไม่พอมันยังมีตำนานของเกาะแคนดี้เกาะที่ว่ากันว่าทั้งเกาะทำจากลูกอมและพอพูดถึงเกาะนี้เมื่อไหร่ทุกคนก็จะคิดตรงกันอัตโนมัติคืออยากจะไปสัมผัสไอ้เกาะนี้สักครั้งในชีวิตซึ่งในช่วงกลางของเรื่องเนี่ยมันก็จะเริ่มเฉลยโยนความจริงใส่หน้าเราอีกว่าเกาะแคนดี้มันมีจริงนะเว้ยไม่ใช่แค่ตำนานล่องลอยเพราะด้วยบริบทสังคมในท่าเรือและความเชื่อที่ออกมาเป็นแบบนี้ว่าลูกอมเป็นเหมือนชีวิตเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางทำให้ผมสรุปได้ง่ายๆเลยตราบใดก็ตามที่พวกลูกอมมันยังเป็นเหมือนสิ่งที่คนให้ค่าและมีความเชื่อต่อมันมากๆการจะลาขาดจากมันก็คงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆเพราะไปที่ไหนก็มีแต่ลูกอมอย่างตอนจบของตอนนี้ที่ถึงกัปตันจะหายจากอาการเสพติดแต่ตัวเขาก็บอกกับแฟบแจ็คเองเลยว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนไปมากขนาดนั้นสรุปสั้นๆคือแค่เลิกติดแต่ไม่เลิกกิน ซึ่งมันก็อาจจะมีอีกวิธีที่การันตีในการเลิกติดลูกอมคือหนีไปเกาะเดี่ยวๆที่ไม่มีลูกอมยิ่งไกลแค่ไหนยิ่งดีแต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยสำหรับผมยังไงมันก็ยังดูเยอะไปหน่อยแหละที่ต้องทำถึงขนาดนี้เพื่อจะไม่กินลูกอมดังนั้นทางเลือกที่อยู่กลางๆน่าจะดีกว่าคือแค่กินให้พอดีแบบแฟลบแจ็คและอย่ากินมากเกินไปแบบคนักเกิลก็น่าจะเพียงพออยู่รอดโดยไม่เกิดอาการร้ายอะไรแล้วเป็นไงบ้างครับกับตอนนี้ผมขอเล่าก่อนว่าความพิเศษสำหรับผมกับตอนนี้คือเป็นตอนที่ทำให้ผมกลับมาดูเรื่องนี้แบบจริงจังอีกครั้งซึ่งจุดเริ่มต้นมันก็มาจากที่ผมได้บังเอิญเห็นฉากที่คนักเกิลเฟี้ยนลูกอมมากๆตอนผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมคิดในใจเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยพอดูจบมันไม่ใช่แค่ตอนนี้ตอนเดียวแล้วหายไปนะคือผมเริ่มกลับไปดูทั้งเรื่องเลยเพราะอยากจะเห็นความบ้าความหลอนที่การ์ตูนเรื่องนี้มันจะให้ผมว่าไปได้สุดแค่ไหนผมบอกได้คำเดียวเลยว่ามันคือรสชาติที่รถไฟเหาะมากๆขึ้นลงไฟซ้ายขวาตีลังกาหน้าหลังแล้วก็หยุดกลางคันผมรู้สึกรักเรื่องนี้มากถึงอาจจะน้อยกว่าเบ็นเท็นเลกูล่าโชหรือเคอเรจเล็กน้อยแต่มันก็ยังสนุกมากๆอยู่ดีเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูมันเพราะผมเชื่อเลยว่าการกลับไปดูครั้งนี้มันให้มุมมองที่แตกต่างจากวัยเด็กแน่นอนถ้าทุกคนมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้และอยากเอามาแชร์กันก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า